ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านณรงค์ศักดิ์โตอาภรณ์นะครับ ผมนะครับขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงนะฮะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแผนพัฒนาจังหวัดลำปาง ซึ่งปีนี้เป็นประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับ โดยกลุ่มเป้าหมายของโครงการคือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเซรามิกจำนวน 50 ราย การรับรู้เทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่ในอุตสาหกรรมเซรามิกในวันนี้ ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเซรามิกในจังหวัดลำปาง ได้มีองค์ความรู้ในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้วัตถุดิบจากแหล่งดินขาว การลดต้นทุนด้านพลังงาน
นะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในการเปิดงานตรงนี้ เรามองว่าเป็นปัญหาคงไม่ใช่ ถ้าเรามองว่าเป็นปัญหาเทคโนโลยีเราอ่อนทุนเราสูง จริงๆแล้วในโลกแห่งความเป็นจริงมันขาดของเราเนี่ยเท่าที่ผมเข้ามาดูเนี่ยมันขาดอยู่แค่3เรื่อง เราเป็นอุตสาหกรรมที่ทำมาแต่เดิม แล้วมันเป็น labor intensive มันเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นหลัก โดยใช้เทคโนโลยียังน้อยอยู่ในการพัฒนาการ เมื่อมันเป็น labor intensive ถ้าต้นทุนเราสูงกว่า ไม่ว่าจะต้นทุนตัวใด ค่าแรงงาน ค่าพลังงาน เราขาดแรงงานในส่วนตรงนี้นะครับ มาก เรื่องที่สองที่เราขาดก็คือเทคโนโลยี หลังจากโควิดผ่านไป รูปแบบการตลาดจะเปลี่ยนหมดนะครับ และมูลค่าของการตลาดออนไลน์ วันนี้มีมูลค่าประมาณ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด น่าจะประมาณสัก 800,000 900,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็คือประมาณ1ใน3ของงบประมาณแผ่นดินในแต่ละปี ไม่น้อยนะฮะที่จะไปขายออนไลน์ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำระบบออนไลน์ไม่ได้นี่ต่อไปขายลำบาก ก็ได้เวลาสมควรขออนุญาตนะครับ เปิดการสัมมนาณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
ปี 2540 เนี่ยเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางองค์กรญี่ปุ่นนะคะที่เราเรียกสั้นๆว่าไจก้าให้ความช่วยเหลือเราในอพจะได้รองรับนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนเมื่อปี 2561 มีการเราทำเซรามิกแต่จริงๆแล้วอ่ะเซรามิกก็ยังมีเนื้ออีกหลายประเภทนะคะไม่ได้มีแค่ขาวๆอย่างเดียวทีนี้ในลำปางก็จะมีทั้งแหล่ง ball clay หรือว่าดินดำนะคะน่าจะสูงที่สุดแล้วแหละในประเทศเนี่ยเขาจะเรียกจะคุยกันนะคะมันก็จะมีแร่อื่นๆแร่ควอตซ์แร่เฟลสปาร์แร่ illite พวกนี้จะเป็นชื่อแร่ที่นักลินบางคนก็เรียก china clay นะคะด้วยความที่ว่ามันเป็นดินที่เรา มันเป็นดินที่เขาเจอในประเทศจีนและนำมาใช้ในการผลิตงานพวก stoneware งานพวก ของที่ใช้บนโต๊ะอาหารของประดับของตกแต่ง แต่มีบางแหล่งที่เราสามารถที่จะคัดได้แล้วเอามาทำเป็นของขาวได้ ดินดำแล้วก็พวกดินทนไฟนะคะ พวกนี้เรามีแหล่งในจังหวัดลำปางหมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมันมาใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ เราได้